สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการนั่งยานะครับผมเป็นวันหยุดนะฮะ
เป็นวันมาฆบูชานะฮะ
ไปทำบุญกัน
ครับวันพระ
วันพระใหญ่เลยนะครับผมวันนี้ครับแขกรับเชิญของเรานะครับเป็นกลุ่มศิลปินนะครับที่จะมาจากคอนเสิร์ตนี้ครับ
ซึ่งคนที่ทำคอนเสิร์ตนี้คนแต่งเพลงท่านนี้นะฮะมีเพลงดังๆมากมายชื่อว่าฟองเบียร์
คุณฟองเบียร์มาเหรอ
ฟองเบียร์
Extra Love Concert ของฟองเบียร์
เขากำลังจะจับคอนเสิร์ตใหญ่สำหรับคนเก่งคนนี้นะแล้วศิลปิน ในสังกัดของเขาที่เขาแต่งให้เนี่ยก็จะมาร่วมงานคอนเสิร์ตนี้ด้วย แล้วที่สำคัญวันนี้ตัวเขามาเองเลยพร้อมกับศิลปินที่เขาแต่งเพลงให้
โอ้โห
มาเผามาเมาส์กันเลยเพราะว่าการแต่งเพลงนี่ไม่ได้แต่งจดเสร็จ
แล้วของคุณนี่ใครแต่งให้เพลงของคุณอ่ะฟองตะปาดใช่ไหมฮะ
นามปากกา
เมื่อก่อนวางไข่อ่ะฟองตะปาดอ่ะเคยเห็นใช่ไหม
ฟองตะปาดแสดงว่าขึ้นไปแต่งบนกิ่งไม้
กิ่งไม้เตรียมจะหยดลงมาเลยนะครับเรามาพบกับแขกรับเชิญของเราทั้งหมดเลยนะครับนำทีมโดยคุณฟองเบียร์เลยครับขอเชิญ สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญมาข้างหน้ามาข้างหน้านั่งเลยนั่งเลยสบายเอาอยากนั่งไหนนั่งต้องแนะนำตัวไหมเนี่ยหอย
แนะนำตัวนิดนึง คุณฟองเบียร์ครับ
ไม่ใช่
ฟองเบียร์ทางโน้น
คุณครับ
นั่งใกล้ไหม
คุณดูหุ่นก็รู้ว่าใครควรจะชื่อฟองเบียร์ นี่ฮะนี่คุณฟองเบียร์นะฮะ
ฟองเบียร์
คอนเสิร์ตที่กำลังจะมาถึงวันที่
31 มีนาคม
31 เนี้ยนอกจากตรงนี้แล้วจะมีใครอีกบ้างฮะ
ที่บุรินทร์กรูฟไรเดอร์ครับ
ไอเพลงนั้นไงเพลง ไปฟังในคอนเสิร์ต
ไปดูในคอนเสิร์ต
ใครครับมีใคร
มี ETC ครับ
<laughs>
เขาจะไม่มาคอนเสิร์ตเพราะเพลงนี้แหละ
ไปฟังในคอนเสิร์ตที่ไหนครับ31
โอเชียนมารีนาพัทยาครับ
อุ้ยคุณไปถึงพัทยาเลยเหรอ
พัทยาครับ
ทำไมคุณทำอย่างนั้นล่ะ ทำไมไม่มีที่เล่นในกรุงเทพอะครับ
นี่โปรโมทคอนเสิร์ตผมจริงมั้ยเนี่ย
ใช่ไหม
ทำไมฟองเบียร์ถึงได้แต่งเพลงเพราะๆให้กับพวกนี้เยอะแยะมากมายอะ ทำไมคุณแต่งอะไรนักหนาฮะ ทำไมไม่มีอาชีพอื่นถามไม่เคยอะไรทำหรอวะ
ถามอะไรเขาก็แต่งเพลงเก่ง ที่ผ่านมาดีกว่าแต่งเพลงให้ใครบ้าง
แต่งให้เนี่ยฮะที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับมี
ทั้งหมดชินเพลงอะไร
ชินเพลงมีอะไรให้ทำอีกไหม
ร้องไง
ไป
ตลกนะ
ทำไมชินทำอย่างนี้
แล้วมีอะไรอีกฮะ
ซีล
ซีลนี่แต่งเพลงอะไร
เพลงหมดชีวิตฉันให้เธอครับ
หมดชีวิตฉัน
หมดชีวิตความหมาย ฉันโง่งมงาย
เดี๋ยวเอาไม้หน้าสามให้พี่ด้วย อยู่ข้างนอกอ่ะ
AB Normal เหรอครับแต่งเพลง
AB Normal อัลบั้มล่าสุดชื่อเพลงจี๊ดครับ แล้วก็ของ แคลช เพลง It's Gonna Be Okay เพลง
It's gonna be okay เป็นเพลงปลุกใจ
Love Does Exist
แล้วได้ข่าวว่าเราแต่งเพลงมาเยอะขนาดเนี้ย เวลาแต่งเพลงนี่แต่งเร็วมากเลยเหรอเป็นคนแต่งเพลงเร็วมาก
เร็วมากแต่งยังไงบ้าง
เร็วขนาดไหน
ของซิลก่อนเลย
นี่เป็นอะไรกับพี่เปิ้ลป่ะเนี่ย
เหมือนมาก
ปึ๊บยืนฮะยืน
เอาเพลงอะไร
มันมาแล้ว
ตัวลูกตัวลูก
ที่มีพี่แบงค์แคลชอยู่ในร่างเขา
ฝากขอโทษด้วยนะ
เพลงที่พูดถึงเมื่อกี้เพลงหมดชีวิต ตอนนั้นเขาแต่งเพลงแบบเป็นเพลงที่ทำให้ซิลกลับมากำเนิดอีกครั้งเพราะซิลหายไปนานมากนะครับก็หวังว่าเพลงนี้แหละเขาก็ใช้เวลาแล้วเขาต้องไปต่างประเทศตอนนั้นญี่ปุ่นครับ
ใช้เวลากี่วัน
เพียงแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นครับ คือแต่ว่าบอกไว้นานแล้วนะครับแต่วันที่จะไปญี่ปุ่นจะต้องมาแต่งวันนั้นอ่ะ
ต้องแต่งให้เสร็จวันนั้น
แล้วก็จะขึ้นเครื่องภายในอีกไม่กี่ชั่วโมงครับแล้วไม่ได้นอนเลยมาถึงสภาพแบบเยินมาเลยแบบ
เดี๋ยวยังมีเยินกว่านี้เหรอ
เยินกว่านี้
นี่เขาแต่งมาแล้ว
เดี๋ยวแต่งเพลงชั่วโมงเดียวเนี่ย
ครับผมแล้วเสียงร้องไกด์แบบเสียงแหบแบบ เฮ้ยจะดังโห เพื่อนผมมือกีตาร์พี่ชูโอ้โหจะรอดไหมวะเนี่ยอะไรเงี้ยนี่แต่งเพลงหรือเผาเพลงให้วะแบบอย่างนี้ไหวเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าพอเพลงออกไปครับก็ปรากฏว่ามันไม่ใช่เผาเล่นๆมันเป็นเหมือนมะพร้าวเผาครับพี่หอมหวานรับประทานง่ายแล้วดังมากครับเลียครับ เจ้านายผมครับเจ้านายผมครับ
โอเคครับ
อันนี้หัวหน้าค่ายผมเองครับ เราอย่าไปเผาเยอะ
อย่าไปเผาเลียไว้
เลียไว้ครับ
หมดชีวิตฉันให้เธอ ที่สุวรรณภูมิ
ประมาณนั้นพี่ จริงๆจริงๆจริงๆพี่เบียร์เคยเล่าให้ฟังเหมือนกัน
สุวรรณภูมิแล้วก็อัดแล้วก็ส่งไปเลย
ไม่ใช่แค่ชั่วโมงเดียวนะ มีนะบอกว่าแต่งเพลงแค่ก๋วยเตี๋ยวชามเดียว
วันนั้นเบียร์ก็ไปฟังเพลงที่ทำงานก็นั่งคุยคอนเซปต์กันประมาณนึงให้ออกมาเป็นว่าเป็นแบบเสี้ยมคนเสี้ยมกันอะไรเงี้ยมันไม่ดี
เสี้ยมยุ
แล้วก่อนที่เขาจะเขียนบอกให้พี่ชูพี่เคนผมหิวผมขอก๋วยเตี๋ยวถุงหนึ่งไอ้สองคนนี้ก็ออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยว ออกไปถึงปุ๊บเราก็โทรหาเฮ้ยถึงยังถึงแล้วพี่เดี๋ยวผมสั่งอยู่กำลังจะกลับแต่ตรงนี้เสร็จแล้วว่ะ เสร็จเป็นเพลงเลยก๋วยเตี๋ยวยังไม่ได้เลยพี่
เนื้อมันออกมาไง
เสียมฉันให้เธอ
เฮ้ยเพลงเดียว
ทำไมตลกทุกคนเลยอ่ะเฮ้ยคอนเสิร์ตนี้ ตลกแน่เลยอ่ะเฮ้ยตายแล้วแต่ละคนมีมุกหมดเลยอ่ะ
เพลงอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ตลกแน่นอน
แต่งเพลงเหมือนจะทำลายสถิติโลกครับเร็วขึ้นเรื่อยๆจากตอนแรกเป็นชั่วโมงนี่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับ
ลองแต่งตอนนี้เลยได้ไหม
ยังไงยังไง
เพลง
แต่งให้พี่เปิ้ลศิษย์เจ้าแม่หลอมแหลมหน่อยครับ
อ๋อเปิ้ล
ใจมากเลย
ฉายาในการต่อยมวย
ฉายาในการต่อยมวยเขาซ้อมมวย
แต่งให้หลังฉากเลยออกอากาศไม่ได้หรอก
เอาตอนนี้นี่เอาตอนนี้นี่จริง
ผมจะดูเสื่อมไปกว่านี้เลยตอนนี้ผมก็เสื่อม
ไม่แต่คุณฟองเบียร์ก็เป็นคนขี้อายอยู่แล้วจริงมาถึงเนี่ยเป็นคนคุยไม่เก่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแต่งเพลงอะไรต่ออะไรมีเวลาสักนิดหนึ่งได้เลยอ่ะหอยแต่งให้เพราะว่าหอยเป็นคนชอบถ้ามีแสงโดนหน้าปุ๊บเนี่ยนะหอยเนี่ยสามารถแต่ง create ได้เลย
เอาคีย์ C C E minor F G 7 minor
ให้พี่เปิ้ลนะ
ดนตรีไม่ต้องตอนนี้เนื้อมาแล้ว
เนื้อมาแล้วให้พี่เปิ้ลเลย
เฮ้ยเร็วกว่าก๋วยเตี๋ยวชามเดียวอีกเหรอ
ฮุกนี้ล้อมแหลมคนนี้มันผมน้อยเปิ้ลคอยจะคอยมาปลูกผม ต่อดังดังดัง
นี่แค่ไงฮุกเดียวได้แล้ว
ครึ่งฮุกเลยนะครึ่งฮุกเลย
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
คิดเดี๋ยวแต่งให้สังเกตเอางี้นะพี่เปิ้ลพอพี่คิดไม่ออกปุ๊บปากจะเริ่มสั่น
เมื่อกี้พวกเราพูดถึงคุณเบียร์กันหมดแล้วทีนี้ให้เบียร์เผานักร้องแต่ละคนสิเพราะแต่ละคนเวลาแต่งให้มันก็ต้องบันดาลใจแล้วก็มาจากแต่ละคนนิสัยของแต่ละคนด้วยใช่ไหม
คนคนนี้ดูร็อกดูแบบเข้ม
กวางนี่เป็นไง
เช่นไง
ตอนรู้จักกวางเนี่ยกวางเขาจะดูเป็นแบบเหมือนร็อกมีอยู่วันหนึ่งผมก็ไปทำงานบ้านมือเบสวง Ab Normal แล้วมันก็มีพวกเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เล็กๆอยู่เงี้ย
อิเล็กทรอนิกส์แบบตืด
ๆพวกเครื่อง synth เครื่องอะไรพวกนี้
แต่เนี้ยพอเวลามันผ่านไปเนี่ยมันเริ่มซื้อของตัวเองเลย เริ่มซื้อของตัวเองแล้วเริ่มขนมาแล้วมันก็เริ่มทำจริงจังแล้วบ้านเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ซึ่งแบบว่าสมมุติว่าเวลาเราคุยกันเนี่ยไอ้ข้างๆก็ได้ยินแล้วไงแต่เนี่ยคือแบบพอหัดเล่นแล้วก็ไม่เกรงใจคนอื่นเลยพี่คือก็เปิดใส่เต็มจนแบบไม่มีใครเขานอนได้
แล้วข้างบ้านก๊อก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 อาซ่ง อาซ่ง
อาเต็ง
เสียงดังมากเลยอาซ่ง
เต็ง
อ่ะอาเหม็ง
อาซ่งอา
เต็งอาเหม็ง
เอาไว้ว่าคงท้ายด้วย
แล้วก็เขาเป็นคนชอบรถสปอร์ตครับ คนชอบรถสปอร์ตแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เราอยากทำอยู่คือขายรถสปอร์ต
เอ้าทำไมอ่ะ
คือถ้าพี่นั่งตอนฝนตกพี่จะเปียก
รถเปิดประทุนเปล่า
ปิดสนิทพี่แต่พี่จะเปียกมาก
ปิด
มันรั่วครับ
มันรั่วด้วย
รถสปอร์ตรั่วเนี่ยนะ
จริงครับ
รถราคาแพงยุโรปดูดีเลยนะจอดอยู่ข้างหน้าเนี่ย
แล้วอย่างชินล่ะครับ
ชินเนี่ยผมชวนเขามาซื้อบ้านเขาขอซื้อหลังที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านคือถ้าใครไปหมู่บ้านนั้นจะรู้เลยว่าเนี่ยคือบ้านชินเราเข้าไปเขาคุยเรื่องโครงการแต่งบ้านจะมีห้องอัดผมจะเป็นโปรดิวเซอร์ผมจะนู่นนี่นั่นมหาการแต่สิ่งแรกที่ทำติดกระจกทั้งบ้านนะพี่
เดินไปไหนก็ซ้อมเต้นได้ดูเลย
มันเป็นห้องซ้อมเต้นเลยครับ
คือห้องซ้อมเต้นมันไม่น่าอยู่โอโถงอย่างนั้น ขึ้นบันไดมา
ได้หมด
ได้หมดพี่ขึ้นบันไดไปเสร็จที่เต้นได้เลย
ทำไข่เจียวใช่ไหมทำไข่เจียวโอ้โห
ฉี่
ห้องน้ำ
เดี๋ยว
ห้องนอนห้องนอน
เดี๋ยวแล้วมันเจียวไข่อะไรวะ
นี่ค่ะฮอทดอก
โอ้ยมีทุกห้องเลย
ห้องนอนห้องนอนนี่คนนี้
ห้องนอนนี่อย่างนี้เลย
อ๋อ
นี่กระจกนี่กระจกมีกระจกอยู่ข้างบนโอ้
เฮ้ย ติดไว้ไหม
ไม่คือจริง ๆ แล้วคือด้วยการที่ทั้งบ้านผมเต้นนะครับด้วยผมน้องแม่ด้วย
แม่เต้นด้วยเหรอ
แม่เต้นด้วยเหรอ
พอแล้ว
คนชอบเต้นที่หัวใจเขา rock and roll มาก
เหรอ
คือเขาเป็นคนที่มีพี่แบงค์แคลชอยู่ในร่างเขา
เฮ้ยทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้ไม่เห็นไม่มีใครเคยรู้เลยหมายความว่า
วันนี้ไม่ได้มาเผากันอย่างนี้
แบงค์แคลชอยู่ในร่างเขาพี่
ไม่เป็นไรเราไม่ได้ถือว่าเผา
ว่าอะไรหมายความว่า
คืออย่างล่าสุดเนี่ยเมื่อไม่กี่วันไปถ่ายรายการด้วยกันมาแล้วแบงค์ก็นอนอยู่ข้างๆเขาก็แสดงความเป็นแบงค์แคลชออกมาโดยที่แบงค์อยู่ใกล้กันประมาณผมกับชินอย่างเงี้ยแต่ว่าก็กลัวแบงค์รู้ด้วยนะแต่ก็ทำ
หมายถึง
ทำเป็นแบงค์ทุกอย่าง
โชว์หน่อยโชว์หน่อยไหนไหนไหนเขาบอก
ขึ้นคอนเสิร์ตแทนได้
เราขอโทษไว้ก่อน
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
หมัดหนัก
เพลงอะไร
เพลงอะไร
ผมร้องเลยก็ได้
ได้ร้องเลยร้องเลย
หัวก่อนไหมไปโกนหัวก่อนไหม
โกนหัวเลยนะ
โกนหัวจัดหน่อย
เหมือน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
การยืนตั้งแต่การยืน
อ๋อต้องพี่พลพี่ฝากขอโทษด้วยนะ
เฮ้ย
เวลาเขาจับไมค์เขาจะไม่จับอย่างนี้
เขาจับไงฮะ
เขาจะแบมือ
อ๋อแบมือแบมือ
แล้วเขาจะชอบคุยกับตัวเองบนเวที
ว่า
ใช่ไหม
มีคนอย่างนั้นด้วย
เขาจะคุยกับตัวเองบนเวที
โดนเธอเฝ้ามองเธอแต่ตลอดเวลาว่าฉันจะทำอะไรไม่เป็นผู้ชายเจ้าชู้ ฉันเองก็เคยไปมองผู้หญิงบางคนใจที่ผมไม่ได้ตั้งใจแต่ใจมัน
ไอ้คนเหมือนเลยอ่ะ
โอ้ยพี่
ใช่
แต่จริงๆมีคนเต้นเก่งกว่าชินในนี้นะพี่
จริง
ที่เต้นเป็นแคลช
คนนี้
มาลงผมวันนี้
คนนี้ทุกครั้งที่เจอชินชินพี่ขอ step นึง สอนเฮ้ยไอ้ sidewalk อะไรเนี่ยเฮ้ยทำยังไงวะชิน
โชว์
สักนิดนึง
ไมเคิล
ชาวร็อกเสียหมด
นี่
หมดกัน เสียร็อกหมด
หมดกัน
ชาวร็อกครับ
ชาวร็อกชาวร็อก
ได้จริงอ่ะ
คุณเล่นอย่างนี้แหละครับ
เห็นบ้าง
เต้นนะครับ
ยังไม่จบ
เราพาเขาไปถ่ายคาราโอเกะกันที่ประเทศฮ่องกง แล้วทีนี้เนี่ยที่ฮ่องกงเนี่ยก็จะมีเครื่องดื่มยี่ห้อสไตลิส
โอ้
สไตลิสนี่แปลว่าแบบว่า
คุณแรงนะเนี่ย
คนนี้แรงเรื่องเป็นแบบคนเสื้อผ้า
คือผมก็ไม่รู้ไอ้สไตลิสเนี่ยมันคือเครื่องดื่มอะไร ทีนี้ผมก็ไปจะนอนพักลูกน้องผมก็เดินมาบอกพี่ห้องนั้น มีเรื่อง มีเรื่องและเดือดมากพอเราเปิดประตูเข้าไปในห้องมันก็เดือดมาก
เดือดจริงๆเลย
เหมือนเรามี
สภาพเป็นไง
เหมือนเรามีพี่ม้าออนภาอยู่ในนั้นหลายคนมากพี่
ทำไม
ซีลเนี่ยฮะ
คือโดนไอ้เครื่องดื่มโดนเครื่องดื่มสไตลิสเข้าไป
เราอยากเป็นสไตลิสต์กัน
เดี๋ยวคนอื่นผมยังโอเคนะ
จริงป่ะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เอ้าแต่งตัวเป็นหญิงกันหมดเลยเหรอ
เพื่อความสนุกรายการนี้มันร้อนขึ้นเรื่อยๆนะ
ร้อนนะร้อน
ยังมีเยอะฮะ
พี่ป๊อกเนี่ยเขาไม่ได้อยากเป็นพี่เปิ้ลนะจริงๆเขาอยากเป็นนักคอม
เขาอยากเป็นนักคอม
คือเขาอยากเป็นหรือไม่ไม่รู้แต่ทุกคนอยากให้เขาเป็นนักคอม
อ๋อทำไมอ่ะ
เขาเป็นคนที่เอาเรื่องซีเรียสมาทำให้ดูสนุกได้
คือผมเวลาคุยกันผมชอบทำให้มันแบบคึกครื้นมากกว่าแต่เวลาถ้าเกิดเขาจะคุยประชุมเรื่องอะไรซีเรียสผมว่ามันจะซีเรียสไปทำไม ก็ถ้าเบื่อซีเรียสขนาดนี้มันก็เจ๊งอยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสหรอกก็ฮาๆไปเถอะ
คือพี่ป๊อกนี่ถูกเลือกมาไม่ใช่ตรงฝีมือคือเอามาเป็นตลกหลวงในวงแค่นั้นเองเอามา entertain
ไม่ได้เหมือนแค่พี่เปิ้ลนะครับ
ทำไมครับ
เหมือนพี่ป๋อง
ป๋องกับพล
เฮ้ยคนเหมือนเลย
พากด้วยเดินเข้าไปเลยครับ
คน
คนอวดผีวันนี้น้องครับเดินเข้าไปเลยครับได้ยินอะไรครับโอ้ยบอกมาบอกไม่หมด เสียงอะไรครับเสียงอะไรครับน้องเสียงอะไรครับบอกมาเดี๋ยวนี้ครับไม่ต้องกลัวครับท้าทายไปเลยท้าทายไปเลย
ถ้าเรื่องนอนต้องคนนี้ ผมไม่เข้าใจว่าเขาไม่ชอบใส่อะไรนอน
เคยไปนอนบ้านคุณ
เคยนอนด้วยกันหลายที่แล้ว
แล้วเคย featuring
ไม่ใช่
ทำเพลง featuring ให้เขาไหม
กับพี่อะเคย
แล้วนอนใครนอนกรน
นี่นะครับ
อ๋อผมสองเรื่องเลยฮะ
สองเรื่องเลยฮะ
ขอบคุณครับ
แต่อันนี้ผมได้ยินมาจากในวงเขานะฮะเรื่องนอนกรนนวัตกรรมการกำจัดการกรน
กรนดังมากครับพี่คือถ้าวันไหนเรานอนไม่ทันเขาอะเขาจะให้โอกาสเราแบบว่าเฮ้ย
นอนก่อนเลย
นอนก่อนเลยเดี๋ยวไปอาบน้ำปุ๊บแล้วไปนอนเลยนะเพราะว่าถ้าไม่งั้นปุ๊บยาว
ติดยาวเลย
ยาวเลยคือแบบว่าถึงเช้าพี่ไม่มีทางได้นอน
เสียงขอเสียงหน่อย
ขนาด
โชคนี่เบาๆนะ
พี่เคยไปเล้าหมูพี่เล้าหมู หมูหลายๆตัวแบบ
เป็นเล้าหมูหลายๆตัวด้วยโอเคโอเค
พี่ป๊อกเขาเลยรับผิดชอบตัวเองครับกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยถ้างั้นเดี๋ยวนักร้องมันไม่มีเสียงมันนอนน้อยเขาเลยไปซื้อไปเจอร้านญี่ปุ่นร้านหนึ่งชื่อไดโซะใช่ไหมเขาไปเจอเครื่องอันหนึ่งครับแค่60 บาทเท่านั้น
นวัตกรรม
บอกว่ามันจะทำให้คุณหายกรนได้เขาเลยซื้อมาทดลองแล้วมาอวดทุกคนไอ้เป๊กพี่ชุไอ้เคนเดี๋ยววันนี้ดูจะไม่มีการกรนเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับลองทดลองดูปึ๊บเขาก็นอนเลยใส่ปึ๊บ
ตรงไหนมันมี
เป็นอะไรเหมือนที่หนีบ
ใช่
มันเป็นเหมือนที่หนีบเป็นยางไงครับใส่ไปปึ๊บ เงียบกริบเลยพอเป๊กตื่นมาเมื่อเช้าเฮ้ยโคตรเจ๋งพี่ป๊อกเจ๋งมาก
ไม่มีแม้แต่แอะเดียว
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ
มันจะไม่
กลเลย
ไม่กลเลยมันจะไม่เจ๋งได้ไงเป๊กกูไม่ได้นอนเลย แล้วตานี่ดำมาเลย นี่มันหนีบจมูกเนี่ยทั้งคืนเลย
มันเจ็บมากพี่ ใครเคยใส่ต้นหมูที่มันหนีบเลย ไอ้ลักษณะนะพอผ่านไปมันจะค่อยๆหนีบหนีบไปเรื่อยมันเจ็บแล้วไอ้นี่มันหนีบเหมือนวัวมันหนีบอย่างเงี้ย มันหนีบไปผมไม่เจ็บมากทั้งคืนเลยพี่
โอ้โห60 บาทคุ้มจริงๆ
ไม่ได้ยินเสียงแต่
เสียงคนเลย
แต่ไม่ได้นอนเลย
ตานี่ด
ถ้าเรื่องนอนต้องคนนี้คนนี้แน่นอน
นี่คนนี้
เขาไม่ชอบใส่อะไรนอนพี่ คือผมไม่เคยเจอด้วยมั้ง
เคยไปนอนบ้านคุณ
เคยนอนด้วยกันหลายที่แล้วพี่
โอ้
หลายที่
หลายที่ด้วยเหรอ
คือ
ใส่เสื้อผ้าทำไมนอนกันหลายทีแล้ว
แล้วเคย featuring
ไม่ใช่
ทำเพลง featuring ให้เขาไหม
กับพี่อะเคย
แน่มาก
เกือบจะเล่นละอีกนิด
ไปแล้วเรื่องจริงมาพูดเล่น
เอาเรื่องคนนี้ต่อสิถึงไหนแล้ว
ไงทำไมนอนแล้ว
ไม่
ใส่อะไรเลย
ไม่ใส่อะไรเลยพี่
เฮ้ยจริงเหรอ
สักชิ้นไม่ได้
นี่ล่าสุดเลยอาทิตย์ที่แล้วมาบ้านกวาง
ทำไมครับ
วงเดียวกัน
วงเดียวกันช่วยกูหน่อย
วันนี้ผมวงซีลแล้วกัน
ผมวงซีล
มาบ้านมานอนบ้านกวางครับผมก็นอนกันสองคน สักประมาณตี 3เขาบ่นร้อนแอร์ร้อนโอเคพี่เดี๋ยวเดินไปเปิดเดี๋ยวไปกดแอร์ให้เพิ่มให้พอเพิ่มเสร็จปุ๊บก็นอนหลับไปแล้วดีวังสะดุ้งตื่นมาประมาณตี 4หันไปผวา
ผวานี่มันผวาอะไรครับคุณกวางครับ
ปิกาจู
ใครไม่เคยเห็นผีเปรตมาดูบ้านผมได้
ทำไม
มันไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ห่มผ้าไหม
ผมมีความรู้สึก
ไม่ห่มด้วยเพราะเขาร้อน
เห็นหน้าถอดผ้าออกหมดผมนึกถึงจิ้งจก
ใช่
จิ้งจกไม่ใส่เสื้อผ้าตัวขาวเห็นไส้เห็นอะไรข้างใน
ไม่คิดว่าชาตินี้ต้องมานอนข้างๆผู้ชายเปลือย
เป็นผู้หญิงจะไม่ว่า
พี่แต่ว่าเรื่องนอนตัวนี้ก็เด็ดนะ
เด็ดอีกเหรอ
เรื่องนอน
อย่าบอกนะว่าแก้ผ้าด้วย
ไม่เรื่องนอนต้องให้คนนี้เลยเขาวงเดียวกันเป็นตัว
บ้างนะ
ทำไม
กวางอ่ะเวลาหลับ ตาเขาจะลืมเขาจะประมาณ
จริงเหรอเดี๋ยวคุณ
แล้วมันน่ากลัวแล้วมันเป็นคนกลัวผีมากครับเราไปทัวร์คอนเสิร์ตกันช่วงแรกๆก็แบบไปเจอโรงแรมหนึ่งประมาณว่าบรรยากาศน่ากลัว ผมก็นอนเวลาไปคอนเสิร์ตจะนอนกับมัน
นั่นไงมาเลย
น้องครับเสียงอะไรครับส่งเสียง
ท้าทายเลย
บอกมาเลยบอกมาเลย
ครับยังไม่กล้าเข้าไปเลยค่ะ
ไม่ได้เข้าไปเดี๋ยวนี้เข้าไปเลย
ท้าเลยท้าเลย อ่ะทำไมมีผี
ก็บรรยากาศก็นอนด้วยกันผมกับกวางจะนอนห้องเดียวกันคราวนี้ก็ผมก็หลับมันก็หลับนอนเตียงข้างกันผมก็นอน ได้ยินเสียงประมาณอย่างเงี้ยเหมือนเสียงคนวิ่งอ่ะ ผมก็พลิกหันมาเลยแต่ใส่เสื้อผ้านะ
อย่าหันมาอย่าถ้าไม่ใส่เสื้อผ้าอย่าเพิ่งหันมา
ไอ้กวางก็นอนอย่างเงี้ย ผมก็มองหน้ามันบอก ไอ้กวาง ได้ยินใช่ป่ะ ก็อุ่นใจไงอุ่นใจคือก็มันแบบ
โชว์เก่าไม่สนไม่สน
สบายสบายได้ยินใช่ป่ะวะ ก็บอกโอเคโอเคโอเค เช้ามาถามรู้เรื่องไม่รู้เรื่องหลับ นี่หลับอยู่ป่ะวะหลับอยู่หลับอยู่เนี่ย ประมาณนั้น
คุณวางเป็นประจำอยู่แล้วเหรอ
รู้สึกว่าจะได้กรรมพันธุ์จากคุณแม่ครับ
โอ้โหเหรอ
แม่เป็น
โทษแม่เลย
นี่ทีนี้จะได้ไม่มีใครกล้าด่าแล้ว
ตัดจบเกม
จบเกมเลยแต่ว่า
สมัยแรกๆเวลาหนีเที่ยวก็หนีไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้ครับ
จะหนีแม่นอนเงี้ย
ที่คนแนะนำพี่ว่าปั่นจักรยานแล้วมันได้กล้ามเนื้อตรงไหนนะ
ใช่ก็ได้กล้ามเนื้อช่วงนี้แหละครับ
สำหรับ
จริงๆแล้วปั่นจักรยานแล้วตูดสวยพี่
กล้ามเนื้อตรงไหนครับ
ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
เหลือคน
มีใคร
เงียบเลยคิดว่าจะรอดว่างั้น
คนนี้เป็นไงคนนี้เป็นไง
ตอนนี้เขาวางกีตาร์แล้วพี่เขาเป็นนักจักรยานแล้วครับ
เอ้าทำไม
เข้าบ้านเจอจักรยานก่อนกีตาร์บ้านนี้เข้าครัวก็มีจักรยานอยู่ข้างตู้ยง
ใช่พอเข้าไปเสร็จเห็น กำลังนี้จักรยานอยู่เลย
พี่พลแนะนำพี่ว่าปั่นจักรยานแล้วมันได้กล้ามเนื้อตรงไหนนะ
ใช่ก็ได้กล้ามเนื้อช่วงนี้แหละครับ
สำหรับ
จริงๆแล้วปั่นจักรยานแล้วตูดสวยพี่
กล้ามเนื้อตรงไหนครับ
ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
เปรี้ยวปากมันได้กล้ามเนื้อตรงนี้
ใช่
ขี่นานไหมครับขี่นานไหม
ก็ถ้านานสุดเคยขี่5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมง
มันจะยืนยาว
จักรยานจนได้แฟนเลยเหรอครับ
อุ้ยอุ้ย ก็เลยวางกีตาร์มา
คุณ
เอาดีจักรยาน
เพราะว่าอุ้ยทำไมพี่หอยรู้เหรอไม่ไอ้มันเขียน
อ๋อ
ไม่เกี่ยวอะไรปั่นจักรยานแล้วได้แฟน
ไม่ผมพอดีไปซื้อจักรยาน
ทำไมพูดไม่คือถูกๆนะครับ
ไปซื้อจักรยานแล้วเจอแฟนพอดีครับเจอ
เป็นคนขายจักรยาน
จักรยานหรือแฟนเล่นจักรยาน
แฟนขายจักรยาน
อ๋อแฟนเปิดร้านขายจักรยาน
ใช่ครับ
ได้ใช้กล้ามเนื้อตรงนี้เลย
ได้
ใช่ไงไปปั่นด้วยกัน ไปปั่นด้วยกันไปด้วยกันแล้วไปได้ยาวนาน
แต่เขารักแฟนแต่เขารักแฟนเขามากนะ คือผมเพิ่งเห็นคนใช้ FaceTime คุ้มครั้งแรก
FaceTime อ๋อที่เห็นหน้าโทรศัพท์และเห็นหน้า
คือก็นั่งกินข้าววันเนี้ยแต่แฟนเขาไม่ได้กินนะแต่ก็เปิด FaceTime แล้วให้แฟนดูเรากินข้าวไปด้วยแล้วผมมันต้องเป็นคนนั่งกินให้แฟนเราดู
นี่อยู่คนละที่
ผมเคยทำอันเนี้ยผมเคยทำเพราะผมทำงานเยอะไงผมไม่เคยเจอหยาหลีเท่าไหร่ผมก็เปิดผมก็กินอะไรให้หยาหลีดูหยาหลีหันกลับไปดูอีกทีหยาหลีน้ำลายไหล ไม่ควรทำไม่ควรทำมันสงสาร
คุณเล่นแฟนคุณเอง
เขาน้ำลายไหลเพราะหิวหรือว่าปากเขาห้อยยังไง
แม่เปิดประตูให้เลยนะเนี่ย
หุบปากล่างไม่ได้ไงน้ำลายไหล
ของหอยนี่ก็เหมือนกัน
ครับ
เปิดให้หญิงของเขาดู หญิงก็ หญิงเขาเป็นนก
ไม่ใช่นกเงือก คนไม่ใช่นกเงือก
คน
อ่ะเผาฟองเบียร์บ้างกลับมาเผาฟองเบียร์นิดนึง
หน่อย
เป็นมนุษย์ limited
อะไรอ่ะมนุษย์ limited
คือจริงๆสิ่งที่เผาพี่เบียร์เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เผานะคือทำให้เขาดูดีไปหมดทุกอย่าง
เอาเลี้ยง
จริงเหรอ
ไม่จริงๆพี่เบียร์เขาเป็นคนที่ชอบอะไรที่จะไม่เหมือนคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามจะชอบไม่เหมือนคนอื่น กีตาร์นาฬิกา อะไรก็ได้ทุกอย่างขอให้มันเป็นแบบ limited ขอให้มันเป็นอะไรที่คนอื่นไม่มี
ประมาณ30ชิ้น
จะมีเป็นเหมือนเป็น number เป็น number
ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงมี number ไหม
ก็ภรรยาเขาก็เป็นคนเดียวคนเดียว
ถูกต้อง
number one
ลูกเขาก็มีคนเดียว
อ๋อมีภรรยาแล้วเหรอเนี่ย
มีภรรยามีลูกแล้วครับนะครับ
ผู้หญิงเหมือนกัน
เลยล้มเลยล้มเลยตัวนี้ล้มเลยขาเตะล้มเลย
เดี๋ยวมีภรรยาแล้วนะ มีแล้ว ลูกมียังลูกมียัง
แล้ว limited มีอะไรบ้างแบบ
นาฬิกา
นาฬิกานี่ไงดูดิ
โอ้ย
นาฬิกานี่เป็น LED
ไม่ใช่แล้วเหรอ
ตกเข้ามา
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็น limited ป่ะ
อันนี้ไม่รู้ของจริงเปล่าพี่
โอ้ยดูรู้ก็ของจริงพาวรัตมีขาย
แต่ว่าถ้าเกิดเขาเล่นอย่างเงี้ยในอนาคตขายได้ราคา
จริงถูกต้อง
ถูกต้องใช่ไหมฮะของมันมี serial number เนี่ยมันทำมันน้อยไง
เขาก็จะสอนผม
ยิ่งเอามาประมูลนะอย่างนี้ยิ่งได้เยอะนะ
เขาก็สอนผมชินควรซื้อเก็บไว้นะชินควรซื้อเก็บไว้
แล้วทำไมราคามันจะขึ้น
ใช่ครับ
ยิ่งถ้าเจ้าของตายนะราคาจะยิ่งโห
พี่คอนเสิร์ตวันที่ 31 มีนาคมนะครับผมทางเชื่อมารีนา
ติดการ์ตูนเหรอ เป็นคนติดการ์ตูนป่ะ การ์ตูนเรื่องอะไร
น้องการ์ตูนไม่ใช่
การ์ตูนอะไร
การ์ตูนเลยเหรอ
ชื่อตรงมา
ชื่อตรงเลยน้องการ์ตูน
เอาตายโหงแล้ว
การ์ตูนเรื่องอะไร
การ์ตูนบากิครับ
บากิมันเรื่องเกี่ยวกับอะไรฮะ
มันเป็นเรื่องพ่อลูกต่อยกัน
พ่อลูกต่อยกัน
พ่อลูกต่อยกัน
โอ้ไอ้สัตว์
แล้วเนี่ยพอตูนบากิข้างหลังเนี่ยใช่ป่ะนี่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
พ่อมึงต่อยกับลูก
ไอเนี่ยลูกไอเนี่ยลูก
อันนี้ลูกแล้วมันเป็นยังไงนะ
แล้วมันพยายามอยากจะเอาชนะพ่อมันอยากเก่งกว่าพ่อมัน
นี่พ่อนี่พ่อเนี่ย
เฮ้ยพี่เปิ้ล
โดยการต่อยกับพ่อเนี่ย
พี่เปิ้ล
ตอนนี้กำลังต่อยกันอยู่มันเลย
ไอออก้าโตขึ้นมาลูกชายพี่มันเอาพี่แน่
เนี่ยชื่อออกเฮ้ยเนี่ยชื่อออก้าเนี่ยชื่อออก้า
ไม่น่าเชื่อ
จริงเหรอ
ใช่
ตอนนี้ออก้า3 เดือนโตขึ้นมามันจะต่อยพี่เหรอ งั้นเดี๋ยวกลับไปบ้านพี่จะกระทืบมันตอนนี้
เฮ้ยพี่
พี่ตั้งชื่อลูกตามการ์ตูนด้วย
แต่ในเรื่องพ่อมันชื่อออก้านะ
เอาเหรอ
เนี่ยไอ้ลูกขึ้นเมื่อกี้ชื่อ
อ๋อพ่อชื่อออก้า
พ่อชื่อออก้า
ไอ้เรื่องกากหมูนี่คืออะไรครับกากหมูอ่ะ
มีเรื่องหนึ่งไงที่ก็กากหมูนี่แหละ ผมเจอพี่เบียร์ครั้งแรกๆในการทำงานร่วมกับพี่เบียร์เสร็จปุ๊บเขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยพลกบนะพี่โคตรทะเลาะแบบ ไม่
เข้าใจกัน
ไม่ค่อยเข้ารอยกันกับพ่อ พี่เคยซื้อพี่คนชอบกินบะหมี่แดงกากหมูแถวบ้านพี่อร่อยมาก อร่อยมากเสร็จปุ๊บก็ซื้อมาไว้เลยกลางคืนเก็บไว้กะว่าเดี๋ยวดึกๆเดี๋ยวหิวแล้วจะได้กิน เสร็จทีนี้พอได้เวลาปุ๊บพี่เขาลงมากินเลยนั่งกินที่โต๊ะปุ๊บพ่อลงมาเจอพ่อเป็นห่วง ว่าพี่เบียร์อ้วน
แล้วไง
อย่ากินกากหมูเยอะอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็เลยลงมาวากใส่ในขณะที่พี่เบียร์กำลังจะหยิบกากหมูสวยๆชิ้นหนึ่งเข้าปาก ปึ้งโดนพ่อด่า ใช่ไหม
โดนพ่อด่า
หนีออกจากบ้าน
หนีออกจากบ้านเลย
บอกแล้วว่าเรื่องใหญ่
ไม่เดี๋ยวก่อนเรื่องกากหมูนี่เดี๋ยวจากบ้านเลยเหรอ
ออกจากบ้านเลย
โอ้ยเรื่องกินเรื่องใหญ่มากครับ
บ้านเลย
ออกไปนานไหม
เกือบ3 เดือน
ออกไป3 เดือน หลังจากออกไปจากบ้านพ่อสำนึกผิดตั้งกระทะทอดขาหมูทอดหนังหมู
เดี๋ยวพ่อเขาเสียแล้ว
ฮะ
พ่อเสียแล้ว
แต่ไม่เป็นไรจริงๆ
แต่พ่อชอบทำ
เดี๋ยวพ่อเสียทำไมพ่อพี่ก็เสียแล้ว
แต่ว่าไอเนี่ยหอยเข้าใจ เพราะว่าจริงๆเขาก็ขัดแย้งกับคุณพ่อเขาเหมือนกันเพราะว่ากลางคืนเนี่ยออกมาปุ๊บพ่อดักหอยยาไอหอยกำลังกินขยะเปียกอยู่อะ โกรธพ่อ
หนีออกจากบ้านเลย แล้วพ่อก็มาคอยทอดขยะเปียก
พอแล้ว นะครับต้องขอบคุณแขกทุกคนนะครับ อย่าลืมติดตามคอนเสิร์ตของพวกเขานะครับ
ย้ำอีกสักครั้ง
วันที่ 31 มีนาคมนี้นะครับ ที่โอเชียนมารีนาพัทยานะครับ บัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับ ไปกันเยอะๆแล้วกัน
มีอยู่ 3 ที่ช่วยซื้อเถอะครับ
เยอะแยะเลยนะครับ ขอบคุณมากทุกคนขอบคุณครับ โอ้โห พบกันใหม่วันหยุดหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
คนเยอะ เรื่องเยอะ